วันนี้เรามาคุยหุ้นอเมริกาแบบแนวใหม่ เนื่องจากว่า
หนาวหนาว
อากาศร้อนนะฮะ เราก็เลยทำพื้นหลังเป็นหิมะตกแล้วกัน มันจะได้ชิลๆด้วย แล้วก็มีเสียงเพลงคลอเบาๆนะ ลองดูดิว่าเฮ้ยเหมือนแบบนั่งคุยเรื่องหุ้นอเมริกากับเพื่อนในร้านกาแฟ
โอเค
และไม่ใช่ร้านกาแฟในประเทศไทยด้วย เป็นร้านกาแฟที่ต่างประเทศด้วย
คุณกันมีอัปเดตข่าวของ
มีฮะ
ที่เขาจะเปิดตัว
มีฮะ
อืม
ก็จะเป็นข่าว FOMC นะ ถ้าเกิดเราเล่าไปแล้วนะครับ
อ่า
ก็ขออนุญาตไม่เล่า FOMC ซ้ำนะครับ ไปดูได้ในไลฟ์เมื่อวันอังคารนะครับ
อ่า
FOMC นะครับ เราบอกกันว่า เฮ้ย วันพฤหัสเนี้ยนะฮะ เราจะมาอัปเดตกันว่าเขาตกลงแล้วจะปรับขึ้นหรือปรับลงนะตัวอัตราดอกเบี้ย
อ่า อืมอืมอืม
นะครับ โดยสรุปแล้วนะครับนะเราก็อัปเดตข่าวลงไปใน Rocket Membership แล้วนะครับ ว่าสรุปแล้วคุณเจอโรมพาเวลนะครับ หรือว่า FOMC เนี่ยก็มีการสรุปว่าไม่ขึ้น
อืม
นะครับตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์แล้วก็ตามที่ผมหวังไว้เหมือนกัน
แล้วก็ไม่ลงด้วย
ใช่ คือคงที่นะครับที่ 4.25 ถึง 4.5% ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ดีในแง่ว่ามันไม่ได้ทำให้ตลาดตกใจอะสำหรับผมนะ
อ่าอ่า
แล้วก็ยังมีแบบในมุมที่ว่าเขามีการประเมินนิดนึงตรงนี้น่ากังวลนะครับ ดูตัวเลขกันไว้คือเขาบอกว่าเฮ้ย GDP ในปีนี้นะครับ GDP คือแบบเหมือนกับว่าเป็นดัชนีมวลรวมนะครับของประเทศนะครับ ถ้าเกิดเราติดตามข่าวบ้างนะครับ ข่าวการเมืองในบ้านเราก็ได้ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
อ่า
นะครับเขามีการคาดการณ์ว่า GDP เนี่ยนะฮะอาจจะเติบโตเพียงแค่ 1.7% นะครับ ซึ่งลดลงจากที่เคยคาดการณ์ไว้ที่ 2.1% ก็มาอัปเดตให้ทุกคนฟังกัน
อันนี้ข่าว CPU ได้ตามบ้างไหมของ
GTC ของ NVIDIA ใช่ไหมทุกอย่างยังเป็นไปตามคาดนะครับ
GTC ของ NVIDIA
เพียงแต่ว่าเหมือนราคาหุ้นเนี่ยจะไม่ได้ไปตามคาดสักเท่าไหร่
อ่า
รู้สึกว่าจะปรับตัวลงด้วยซ้ำ
อ่า
เนาะเรื่อง
คือเหมือนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อ่ะเปิดตัวใหม่แต่ราคาหุ้นมันไม่ได้ขึ้นตามแนวโน้มที่เขาหวังไว้
ใช่ ไม่ได้ถูกใจมากนะฮะ
อืม อืม
อย่างที่บอกไปนะครับ ก็พยายามมองภาพไกลๆไว้นะ ผมเล่า NVIDIA แบบเต็มๆให้ฟังไปแล้วนะครับ เมื่อวันอังคารนะว่าเขายังมีการเติบโตอะไรอีกบ้าง
อืมอืม
มันไม่ได้เป็นแค่เรื่อง AI อ่ะ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานของโลกนี้เลย
อ่า
นะฮะ ตัวชิปไปดูกันได้
ช่วงนี้มีใครลงทุนแบบไม่เกี่ยวกับหุ้นอเมริกาไหมช่วงนี้คือทองมันกำลังแบบโหดเนาะ
แพงนะ
โหด
กี่บาท ตอนนี้กี่บาทแล้ววะ
4647ไปแล้วอ่ะ
เนี่ยขโมยตังค์แม่ เอ้ย ขโมยทองแม่ไปปล่อยขายบ้างเนี่ยวะ
ยัง อย่าคิดถึงเรื่องแต่งงานช่วงนี้ครับกว่าจะได้แต่งงานตอนนี้ตอนนั้นทองไป6-7
ว่ะ
หมื่นแล้วอ่ะ
เกิดทองเนี่ยเขาเวลาแต่งงานเขาขอกัน10 บาท20 บาทเนาะเป็นล้านนะทำเป็นเล่นมานะ
อืม ใช่ นี่เคยเห็นนะเคยเห็นว่าแบบช่วงนี้มันคนแต่งงานเนาะแล้วเขาแบบให้กระเป๋าบิตคอยกันไม่เอาเงินเป็นสินสอดแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออให้แบบบิตคอยให้กระเป๋าบิตคอยไปจำนวนเงินอย่างนี้สมมุติถ้าเราแต่งงานเราให้กระเป๋าหุ้นอเมริกาเราได้ปะ
ได้เรากูเคยคิดว่าเฮ้ยสมมติว่าเราลงทุนไปอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
เงินเราอยู่ในพอร์ตไปแล้วก็ไม่ได้อยากขายเนาะ
ใช่ใช่มันกำลังเติบโตอ่ะ
ไม่อยากเอาออกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบต่อให้แต่งงานกันไปนี่ก็เป็นเหมือนสินทรัพย์ของครอบครัวได้อ่ะ
อืม
กูคิดว่าเฮ้ยกูแคปจอได้ไหม
อ่า
แล้วบอกว่า
เอาไปตั้งเหรอเอาไปตั้งเหรอ
เนี่ยคือเป็นสินสอดได้ไหมครับผม
ไม่เดี๋ยวกูจะลากจออย่างเงี้ย
เออ
ไปตั้งอยู่ตรงกลางตรงหน้าเวทีแล้วก็เปิดเลยว่าตอนเนี้ยสินสอดกูกำลังขึ้นหรือลงตามเวลาวีบู
แล้วก็เปิดพอร์ต ไอ้เหี้ย new normal
อ้าวกูเปิดวีบูเลยตอนนี้คือแบบสมมติว่าล้านหนึ่งใช่ปะพิธีกรประกาศเลยสินสอดตอนนี้ค่ะ1,200,000 อ้าวเดี๋ยวค่ะ
เออ เออ อ่า
สองหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งหมื่น
ลดลงแล้วค่ะลดลงแล้วค่ะ เออเจ๋งเหมือนกันนะ
เอาแบบนี้เลย
กูเคยคิดจริงๆนะว่ากูไก่จะทำอย่างนั้นจริงๆนะ
อืม
แบบก็พอมีเงินนะครับลูกเขยของคุณพ่อคุณแม่ฮะไม่อยากถอนออกมาสักเท่าไหร่
แต่ส่วนมากคนจะเป็นอย่างนี้สมมุติว่าเอาเงินไปอยู่ในพอร์ตแล้วหรืออะไรแล้วอ่ะ
อืม
จะไม่อยากถอนเป็นเงินสดหรือว่าถอนออกมาใช้งานแล้ว
ใช่กูก็ไม่อยากเป็นมึงมึงอยากเหรอแล้วก็รู้สึกว่าจะมีข่าวอัปเดตหุ้น Google สักหน่อย
อืม
นะครับหุ้น Google อาจจะมองไม่เห็นนะฮะไม่เป็นไรผมไม่อยากแบบไปเปิดเว็บคนอื่นแล้วผมใช้แพลตฟอร์มตัวเองผมสร้างขึ้นมาก็เอามาใช้เองก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ
อ่า
Google Google เนี่ยเขามีการลงนามดีล 32,000 ล้านดอลลาร์
อืมอืมอืม
โคตรเยอะนะครับซื้อกิจการบริษัท Cyber Security นะครับที่ชื่อว่า Wiz
วิส
WIZ จริงๆเนี่ย Cyber Security อ่ะเขาบอกว่าเหมือนกำลังมาเหมือนกันคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกเคยใช้งานหรือว่าเคยทำงานเกี่ยวกับ Cyber Security ไหม
ไม่คือถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆ
อืม
เน้นๆนะที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยคือเขามันต้องมีหมด Cyber Security เช่น
อ่า
Firewall อ่ะเขาอาจจะไม่รู้
อ่า
Antivirus
อ่า
อะไรพวกนี้คือมันเป็นNetwork Security หมดซึ่งที่เห็นข่าวก็จะมี Palo เนาะ Alto
อ่า
ซึ่ง Palo Alto เนี่ยเป็นยี่ห้อ Firewall ยี่ห้อหนึ่งที่เป็น top tier ของตัว Firewall ซึ่งมันโด่งดังมากในวงการไอทีเนาะ
อ่า
ตรงนี้คือมันเป็นป้องกันการเจาะคันเข้ามาหรือว่า ransomware ไวรัสอะไรต่าง
คือเคยใช้ Palo Alto เหมือนกันใช่ป่ะ
ๆอืมอืมเคยใช้
แล้ว CrowdStrike อ่ะ
CrowdStrike ก็เป็นเหมือนกันแต่ CrowdStrike จะไม่เด่นเรื่องแอนตี้ไวรัสซะส่วนใหญ่
แล้วเหมือนเป็น cloud ด้วยป่ะมันเหมือนคนละแบบ
อืม ใช่
firewall จะไม่ให้ cloud ถูกไหม
ใช่ไม่ firewall มันมี cloud ด้วยมัน
แล้วก็มีเป็นซอฟต์แวร์ที่ลงในเครื่องโอเคถ้าเป็น
ใช่ใช่
cloud มันก็อาจจะง่ายกว่า
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่ต้องอัปเดตคือต้องเล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้ว่าในโลกนี้จริงๆพวกเราอ่ะอยู่ในโลกของ cloud กันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าบางทีอาจจะไม่รู้ตัวผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าโน้ตบุ๊กเราหรือแล็ปท็อปเราอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเราลงแอนตี้ไวรัสเนาะแบบไม่ใช่ cloud อ่ะแล้ววันหนึ่งที่เวอร์ชันมันเปลี่ยนไปอ่ะ
อ่า
เราจะต้องอาจจะเอาแฟลชไดรฟ์หรือไปโหลดหรือยังไงอ่ะเพื่ออัปเดตเวอร์ชันอย่างนี้ป่ะ
อืม มองอย่างนี้สมมุติว่าเราซื้อที่ไม่ใช่ข่าวซื้อเหมือนเป็นตัวโปรแกรมมาติดตั้งหรือ feel สมัยก่อนนึกนะเอาแผ่นซีดีโปรแกรมเนี่ยมาติดตั้งแล้วเวอร์ชันมันอ่ะไม่ได้อัปเดต
อัปเดต อ่า
เวอร์ชันเราจะใช้เวอร์ชันตามที่เราเอามาติดตั้ง
เออ
ตลอดไปยกเว้นนะเราสามารถเชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ได้แล้วเขาจะอัปเดตให้แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาไม่อัปเดตแล้วเขาจะเป็นแบบว่าเราลงผ่านคลาวด์ดาวน์โหลดมาลงแล้วมันจะอัปเดตต่อเนื่องจ่ายเงินรายเดือนรายปีก็ว่าไปจะมีอัปเดตแต่สมมุติถ้าเป็นรูปแบบเก่าก็คือถ้าเขาไม่
อืม อ่า
support แล้วอ่ะก็คือจบคือคุณจะป้องกันได้แค่นั้นสมมุติว่าคอม
ไวรัสมันอัปเดต
เอาคุณคือป้องกันไวรัสตั้งแต่ปี 2020
เออ
ไวรัส21 22 23ที่มันเก่งขึ้นขึ้นอ่ะคุณก็เตรียมโดน
ก็โดน เออนะเพราะนั้น Cyber Security ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าลงทุนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครแบบสนใจแล้วก็อยากจะกระจายพอร์ตนะครับ
ก็ประมาณนั้น อืมอืมอืม
แต่โดยส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็เป็นเหมือนทำไมเสียงกูเหนื่อยล่ะ เป็นเหมือนหุ้นหนึ่งในหุ้นแบบเหมือนหุ้น tech อ่ะ
อ่าใช่ใช่มัน
ก็ยังอยู่ในกลุ่ม tech อยู่
ใช่ Cyber Security ล้อตามหุ้น tech อยู่แล้ว
ทีนี้ก็ต้องดูแล้วว่า เอ้ย บางทีแบบพอร์ตเราอย่างเงี้ยเป็น tech อ่ะ คือ tech อ่ะมันกว้างมากเนาะ
อืมอืมอืม
ซอฟต์แวร์การตลาดก็ tech ซอฟต์แวร์ป้องกันอย่าง Cyber Security แม่งก็นับเป็น tech อะไรแบบเนี้ย
อ่าใช่
เพราะนั้นอาจจะเฉลี่ยดีๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวธุรกิจจะน่าสนใจแต่ว่าถ้าภาพรวมพอร์ตเราเป็น tech เยอะเวลาไปมันก็ไปพร้อมกันหมายถึงเวลาขึ้นก็ขึ้นพร้อมกัน
อ่า
เวลาลงก็ลงพร้อมกันได้เหมือนกันนะ
อ่า ล้างพอร์ตหุ้นเจ็ดนางฟ้าไปตอนต้นเดือนกุมภาแล้วครับ ตอนนี้กำลังรอจังหวะเข้า Amazon Google Nvidia ยังลงไปอีกรอต่อไปครับ ใช่ใช่มันมีโอกาสลงอีกเยอะเลย
จริงๆเนี่ยช่วงนี้นะคนไม่ค่อยลงทุนกันแหละ
อืม
ส่วนใหญ่จะชอบรอกันนะครับผมถามงี้ในมุมของเพื่อนๆเนี่ยระหว่างรอกันเนี่ยทำอะไร
อืม
รอกันเฉยๆรอกันเฉยๆรอจังหวะรอแบบเฮ้ยหุ้นมันขึ้นแล้วค่อยเริ่มกลับมาลงทุน
อืม
หรือสืบหาความรู้กัน
สืบฮะ
สืบเหี้ยอะไร
คำมึงแปลกๆขึ้นมาเลยเอางี้ถามว่านอกจากรอจังหวะลงเนี่ยมีไปลงทุนอย่างอื่นไหม ไปลงทุนอย่างอื่นที่ไม่ใช่หุ้นอเมริกา
แต่ผมอยากสื่ออย่างนี้เว้ยคุณนิวการลงทุนน่ะแม่งต้องมีความรู้จริงๆนะเว้ย
อืมอืม ใช่
มันถึงจะแบบว่าการลงทุนแล้วแม่งถึงจะแบบมีประสิทธิภาพอะยังไงก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ความเสี่ยงจะน้อยลงเว้ยคือถ้าไม่รู้เลยอะเสี่ยงสูงมากเนาะ
อืมอืม
อย่างคุณนิวบอกว่าเอ้ยไปลงทุนอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นช้อยเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าการที่เราอยากจะคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งที่ตลาดหุ้นมันกลับมาบวกแล้วเราอยากจะกลับมาลงทุนอีกครั้งอ่ะเมื่อนั้นนะผมอยากให้ทุกคนอ่ะมีความรู้ที่ดีกว่าณตอนนี้สิ่งที่ผมจะสื่อคือในช่วงที่ตลาดหุ้นลงอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้จะลงทุนหรืออะไรอ่ะช่วงนี้อยากให้ฟาร์มความรู้ไว้เยอะๆ
อ่าใช่
ติดตามช่องนี้ก็ได้ลงคอร์สเรียนหรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าวันที่เราคิดว่าเราจะกลับมาลงทุนหรือว่าเรามองว่าสัญญามันเป็นบวกอ่ะเมื่อนั้นผมอยากให้เหมือนอาวุธของทุกคนมันครบมือ
อืม
ถามว่าหุ้นนี้วิเคราะห์ยังไงแล้วแบบวิเคราะห์ได้เองเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วที่เราจะได้เก็บเกี่ยวความรู้ก่อนที่ตลาดจะกลับมาขาขึ้นไม่เช่นนั้นนะพอตลาดขาขึ้นนะทุกคนก็จะประสบปัญหาเดิมซื้อตัวไหนดีตัวนี้เป็นยังไงดีไหมครับแนวรับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มัน feel ประมาณว่ามันมี
พักลบ
ใช่มัน
ต้องรับคมดาบ
ผมคิดว่าอันนี้ถ้าเป็นหุ้นอเมริกาน่าจะยังไม่เห็นภาพชัดเอาบิตคอยก่อนเนาะยกตัวอย่างบิตคอยสมมุติว่าบิตคอยเนี่ยคุณเข้าไปตอนที่เห็นข่าวที่ทุกคนแห่กันไปซื้อว่าเช่ช่วงนี้บิตคอยขึ้นว่ะแต่กูไม่ได้ตามข่าวมาก่อนนะช่วงนี้ทุกคนพูดว่าเฮ้ยเชี่ยบิตคอยขึ้นกราฟขึ้นกราฟขึ้นกราฟขึ้นกูเข้าเลยเพราะว่าแต่ละคนแตกตื่นกันไปพอเข้าไปแล้วสักพักคือก็ลงถูกป่ะเพราะว่าเราไม่ได้ดูข่าวออกมาซึ่งถ้าเรามีข้อมูลก่อนหน้านั้นแล้วเราดูมันไปเรื่อยๆเราอาจจะเข้าทันตอนที่มันกำลังจะขึ้นก็ได้กลับตัวกำลังจะขึ้น
บิตคอยขึ้น ประมาณว่ารู้จังหวะ
ใช่ใช่
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆนะแล้วก็เป็นสัจธรรมมากคือเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ ข่าวมันมาถึงเราอะ
อืมอืม
เมื่อนั้นน่ะตลาดใกล้วายแล้วผมบอกเลย
ใช่
เป็นช่วงปลายๆแล้ว
ใช่
นะเพราะว่าแบบมันจะต้องโด่งดังมากๆอะมันถึงจะเริ่มแบบคนรอบข้างเริ่มพูดถึงหรือเริ่มเจอทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
ไม่ต้องบอกว่าเมื่อไหร่ข่าวที่คนเริ่มรู้เยอะเนี่ยตลาดเริ่มวายแล้ว
หรือไม่วายก็เป็นปลายๆ
อ่าใช่ปลายน้ำแล้ว
อะไรเงี้ยนะครับใช่เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเกาะติดไว้นะครับศึกษาหาความรู้ไว้นะครับเราจะได้แบบรู้จังหวะตั้งแต่แรกเนาะ
อืม
ประมาณนี้นะครับฝากไว้แบบเท่ๆอ่ะเหมือนจะไม่มีคำถามอะไรเลยนะ
ใช่ใช่
มีคนดูหรือเปล่า
มี10 คน
10 คนเลยเหรอโอ้โหอบอุ่นมากนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น10คนที่มาจากไลฟ์ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันดับไปเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนมูดเป็นการพูดคุยกันแบบชิวๆนะครับคนเยอะคนน้อยผมช่างแม่งนะครับผมไม่ค่อยสนใจแล้วนะครับมันเคยเป็น
อ่ะ ไม่สนใจแล้ว
50-60 คนนะครับแล้วก็เขาอาจจะแบบว่าเบื่อขี้หน้าผม ตัดพ้อ
<laughs> หลุดกันหลุดแล้วก็กลับกันมาต่อโอเคคนที่มาเนี่ย
อ๋อเหรอ ขอบคุณมากเลยครับ นี่เป็นไง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วาย สวยๆนะครับ
พี่คิดยังไงกับ ETF โคนี่ MSTY ครับ
โคนี่ MSTY นะครับเคยพูดไปในไลฟ์ก่อนนะครับน่าจะสัปดาห์ที่แล้วเนาะ2ตัวนี้นะครับเป็น YieldMax เนาะพอ YieldMax เนี่ยมันเล่นเรื่องของ Option นะครับโคนี่เล่นที่ Coinbase นะครับ MSTY เล่นกับหุ้น MSTR นะครับผมส่วนตัวไม่ลงทุนใน YieldMax นะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีเวลาในการไปจับจังหวะนะครับคนที่จะได้กำไรเยอะนะครับกับพวกประเภท YieldMax พวก Coney MSTY เนี่ยคือมีแค่2อย่างนะครับพุ่งตรงเลยนะครับใครอย่าว่าผมนะพุ่งตรงเลย1ฟุก
อ่า อ่า
จริง1ฟุกคือเข้าไปถูกจังหวะกับ2คือคนที่แม่นจังหวะมีแค่นี้นะครับเพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้นะครับมันโทษทีครับ ETF กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่ม
อืม
option นะครับอย่างที่บอกไปเวลาสินทรัพย์ที่เขาไปอ้างอิงนะครับหรือหุ้นที่เขาไปอ้างอิงเนี่ยเวลามันบวกมันจะบวกแรงกว่าตัวหุ้นนั้นแต่เวลาหุ้นมันลงมันก็จะลงแรงกว่านะครับพวกที่ได้ส่วนต่างกำไรเยอะๆได้ปันผลเยอะเนี่ยคือเขาแค่เข้าถูกจังหวะในช่วงที่ราคามันต่ำหรืออะไรก็ว่าไป
อืม อ่า
นะครับดังนั้นเนี่ยบางทีก็เลยบอกว่ามีแค่2แบบเท่านั้นนะคือเขาเข้าแบบฟุกเลยนะครับกับคนที่แบบแม่นว่าเข้าตอนนี้นะครับซึ่งคนนี้แม่นจริงๆอ่ะเชื่อผมไหมเขาไม่ได้มาซื้อตอนที่มันตกหรอกคือหลายๆคนบางทีอาจจะหลอกตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยตอนนี้ราคามันลงนะอย่างน้อยเราก็ได้ปันผลเนาะแต่รู้ไหมว่ากว่าที่มันจะขึ้นแล้วกลับมาเท่าทุนได้เนี่ยมันนานนะนั้นแปลว่าคนที่เขาลงทุนเก่งๆรู้จังหวะเก่งๆเนี่ยเขากินเฉพาะตอนที่มันเป็นบวกคือโหกินส่วนต่างด้วยที่เวลามันขึ้นแรงๆแล้วก็ได้ปันผลด้วยเนาะเพราะ
อ่า อืม
ETF ตัวนี้มันปันผลและก่อนที่กองทุนตัวนี้จะตกเนี่ยเขาออกกันหมดแล้วเขาไม่มีใครถือรอเวลามันลงหรอกนะครับนี่ก็มาแชร์ให้ฟังนะดังนั้นเนี่ยนี่คือมุมมองของผมนะครับว่าส่วนตัวผมไม่ได้มีเวลามาดูแล เรื่องของจังหวะการลงทุนแบบที่มันผันผวนมากนะครับแต่ว่าผมมีเวลาดูพวกแนวรับหรือว่าวิเคราะห์พื้นฐานบริษัทมากกว่า
อ่า อาจจะแบบเราอาจจะพูดแรงๆเนาะแต่คือมันเป็นการที่เราแบบดูแล้วมาจริงๆอันนี้อาจจะเป็นแบบพวก
ผมพูดจริง
hardcore investment หน่อย
ใช่
hardcore หน่อย
ใช่
อยากได้แบบ
เชื่อเพราะว่า
อยากได้กำลังใจกูไม่มี
ผมก็ทำคอนเทนต์ TikTok แล้วก็เล่าไปนะแล้วก็มีคอมเมนต์มาเยอะนะครับว่าดอยดอยดอยกันนะครับดอยกันเยอะนะ จริงๆคือบอกอย่างนี้บอกนะครับว่าทุกกองทุนมันมีเหมาะกับคนทุกแบบนะครับอยู่เราอ่ะต้องดูก่อนว่าเราเป็นคนแบบไหนถ้าสมมุติเราบังเอิญเข้าไปแล้วได้กำไรได้อะไรเนี่ยผมยินดีด้วยนะครับผมไม่ได้แบบมาดูถูกคุณว่าคุณฟุกหรืออะไร
อ่า อ่า
แค่นั้นเองแต่อย่างที่บอกว่ามันมีแค่2แบบเท่านั้นแหละคนที่ได้กำไรจากออปชั่นน่ะครับคือเข้ามั่วๆแล้วก็ได้ตังค์มาแบบมั่วๆนะครับกับคนที่เขาแม่นอย่างหวะจริงๆ
อืม อืมอืม ถ้าเข้าแล้วมันขึ้นสูงก็ดีใจด้วยแต่ถ้าลงมาแล้วคุณเจ็บรับไหวหรือเปล่า
ใช่ประมาณนั้น
ถ้ารับไหวก็เอาเลยลุยแค่นั้นเองแล้วก็
นะครับ หวังว่าคำตอบมันจะชัดเจนนะ
ใช่ใช่เริ่มลงทุนเดือนมกราครับแดงหมด เลยถ้าเดือนมกราก็น่าจะ
มึงรู้ว่า มันเป็นประโยคบอกเล่าที่กูรู้สึกว่าแม่งโคตรเจ็บเลย <laughs> ตอนมึงเล่าอ่ะตอนมึงพูดอ่ะเริ่มลงทุนเดือนมกราครับแดงหมดเลยอ่ะอย่างเงี้ยนะครับขอถามนิดนึงลงทุนระยะไหนหมายถึงว่านะครับผมขอเดาก่อนแล้วกันนะอาจจะเป็นมือใหม่อ๋อเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มลงทุนมกราเนาะเป็นมือใหม่อยู่แล้วนะครับทีเนี้ยเป็นมือใหม่นะอยากแนะนำอย่างนี้นะครับว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับผมบอกเลยนะครับคนที่ลงทุนแรกๆทุกคนน่ะกว่า
ใช่ใช่
99% นะครับเปิดดูแอปทุกวัน
อ่าใช่เหมือนกูเลยกูไม่ได้เปิดแอปทุกวันที่เปิดตลอดเวลา
<laughs>
ขนาดดามมันไม่ได้อัปเดต real time นะกูก็จะเปิดดามอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะคุณคือคนนั้นใช่ไหมครับไม่ต้องเขินอายนะครับผมก็เป็นคือที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้แบบโอ้โหผมเก่งหรืออะไรนะผมแค่ผ่านมันมาก่อน
อืม อืมอืม
แล้ว ก็มาเล่าให้ฟังกันขำๆนะว่าช่วงที่ผมลงทุนแรกๆเนี่ยเปิดทุกวันเนาะแล้วผมบอกให้นะผมลงทุนครั้งแรกเนี่ยตุ้มเดียวนะครับวัน2วันมั้งลงไป 40%
อ่า
นะครับดังนั้นนะฮะถ้าเกิดเราเริ่มต้นลงทุนนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยผมขอหวังว่าจะยังไม่ใช่เงินจำนวนเยอะเนาะจะยังไม่ใช่เงินจำนวนเยอะนะครับผมหวังจริงเนื่องจากว่าตลาดหุ้นอ่ะมันต้องอาศัยประสบการณ์มันไม่ใช่ตลาดที่น่ากลัวครับทุกคนอย่างน้อยเนี่ยผมอยากให้เราอ่ะลงทุนด้วยเงินน้อยๆก่อนผ่านช่วงเวลาที่เปิดดูแอปทุกวันไปก่อน
อ่า
นะครับเห็นมันลงเห็นมันขึ้น
อืม
เริ่มคุ้นชินกับมันแล้วหลังจากนั้นอ่ะคุณจะมีความกล้าเองที่จะแบบ500 1,000 2,000เนาะแล้วมันจะเก่งขึ้นไปตามเงินที่เราแบบค่อยๆทยอยลงเองนะครับผมมองอย่างนี้แล้วก็ส่วนเรื่องที่ว่าเอ้ยเริ่มต้นลงทุนเจอตลาดแดงนะครับไม่เป็นไรมันคือการเก็บเงินถ้าสมมุติเราเข้ามาแล้วเราหวังจะรวยเร็วนะครับแล้วเราเห็นว่ามันแดงตรงนั้นเสียใจด้วยจริงๆนะครับตลาดหุ้นไม่ได้ใจดีขนาดนั้น
อืมอืม อ่า อ่า ใช่
นะต้องพูดกันตรงๆแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราตั้งใจจะเก็บเงินและตามคอนเซปต์คือเงินที่มาลงทุนในตลาดหุ้นควรจะเป็นเงินเย็นเนาะ
อืม
เงินเย็นแบบพร้อมที่จะสูญเสียมันไปได้นะช่วงนี้เป็นช่วงขาลงนะครับเราสามารถสะสมค่อยๆสะสมหาความรู้เหมือนที่ผมบอกช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรจะเก็บความรู้ให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่ตลาดจะกลับมาเป็นบวก
คือคนเล่นหุ้นเนี่ยคือ ต้องมีแบบแผนเนาะจะเล่นตาม
ถูกต้อง
emotional หรือความรู้สึกตัวเองไม่ได้แบบผมเนี่ย
เครียด
เข้ามาเล่นแล้วคือมันลง หนึ่งคือเครียดแล้วสองมันลงไปอีกเราคิดว่าเครียดถ้าเราช้อนตอนเนี้ย
จะยังไงวะเนี่ย
ถ้าเราช้อนตอนเนี้ยแล้วสมมติว่าถ้ามันขึ้นอ่ะพลิกขึ้นมาขึ้นคือหนึ่งเราได้กำไรตอนช้อนตอนนี้ด้วย ถูกปะแล้วเราอาจจะไปทบตอนที่เราลงไม้แรก
ใช่ใช่
เราคิดอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมันเป็นความคิดที่คนที่แบบไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ศึกษามาไม่ได้อะไรคือเล่นตามอารมณ์กูเลย
ใช่
อารมณ์กูเลยคือเล่นอย่างเงี้ยคือเราควรเล่นแบบมีแผนเล่นแบบมีทางลงก็ช่างรอ หรือว่ารับตามแนวรับที่เราลงอย่าไปเล่นตาม emotional คือแค่ดูเยอะก็เครียดเยอะอยากลงเพิ่มอยากลงอะไรก็เล่นตามแผนครับเล่นตามแนวทางเล่นแบบคู่มีคู่มือเล่นแบบมีสติดีกว่า
ดีฮะสิ่งที่คุณนิวบอกเนี่ยมันเป็นผมเชื่อว่าเป็นเยอะมาก
เป็นทุกคนแหละ
อย่างเช่นนะฮะเราเคยซื้อหุ้น100 ดอลลาร์ต่อตัวแล้วกันเนาะแล้วปรากฏว่าอยู่ดีหุ้นลงมา 80 เราอ่ะจะมีความรู้สึกผมพูดเลย หรืออารมณ์นะครับที่แบบเฮ้ยตอนนี้แม่ง 80 ว่ะกูซื้อดีปะวะต้นทุนกูจะได้ตกลงถูกไหมต้นทุนกูจะได้ต่ำกว่า100แล้วเผื่อวันหนึ่งมันกลับมาเกิน100กูจะได้กำไรเยอะขึ้น ตรงเนี้ยอันตรายนะครับเหมือนกับว่าเราซื้อตามอารมณ์เมื่อไหร่ที่เราซื้อตามอารมณ์เนี่ยอันตรายหมดนะครับแผนที่คุณนิวบอกคืออะไรนะครับคือตอนที่เราซื้อหุ้นเนี่ยเราควรจะมีแผนเช่นแนวรับเนี่ยแนวรับควรจะรู้นะครับว่าเราจะซื้อทั้งหมด3ไม้หรือ3แนวรับนะครับที่ราคาเท่าไหร่บ้างแล้วเราก็รอให้มันถึงเท่านั้นแล้วก็ค่อยซื้อนะครับไม่ต้องไปซื้อไล่ราคาไล่ราคามีแต่เจ๊งกับเจ๊ง
คนที่เพิ่งเริ่มลงทุนตอนนี้นี่แหละคือโอกาสดีเลยครับมันได้หลายอย่างเนอะโอกาสดีคือได้ศึกษาดีกว่าหรือว่าโอกาสดีคือรอจังหวะที่มันเข้าดี
ใช่ ผมเห็นด้วยในเรื่องของโอกาสดีนะครับผมมีความเห็นด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันไม่มีแผนไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนนะครับไปถามคนบางคนก็อาจจะเก็บเงินสดรอตลาดกลับตัว แบบนั้นก็ได้นะครับแล้วก็บางคนก็คือมองว่าเฮ้ยตลาดขาลงว่ะช่วงนี้มันทำให้เราได้ต้นทุนที่ถูกในเมื่อเราจะเก็บเงินรายเดือนอยู่แล้วเราก็ค่อยๆเก็บไปนะครับก็ได้เหมือนกันซึ่งผมอ่ะเป็นคนประเภทนั้นนะครับผมไม่มานั่งสนใจนะครับตลาดจะกลับตัวเมื่อไหร่เสียเวลาชีวิตผมนะครับผมดูแค่ว่าผมตีแนวรับแล้วนะครับราคาถึงแนวรับผมก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า1เนาะมันคือเงินเย็น2คือมันคือการเก็บเงินของผมที่จะใช้ในระยะ 5-10 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเนี้ยที่ผมเห็นแล้วเนี่ยเห็นกับตาคือผมอ่ะเป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่เห็น
เชื่อในสิ่งที่
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อคือมันอย่างนี้ทุกคนคือผมเห็นว่าหุ้นเทสลานะตอนนี้มัน220แล้วมันถูกสำหรับผมแล้วอ่ะผมไม่คำนวณอะไรทั้งนั้นผมซื้อเลยนึกออกไหมครับผมไม่มานั่งแบบเฮ้ยเดี๋ยววันนู้นจะมีข่าวนู้นมันจะต้องเหลือ180เหลืออะไรแน่นอนผมไม่สนใจเพราะมันคืออนาคตผมเห็นแล้วว่าราคามันเท่านี้ผมซื้อทันทีนะผมเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดและเฮ็ดในสิ่งที่เชื่ออันนี้พูดจริงๆเทรดก็เหมือนกันนะครับผมกินกำไร 5% 10% ในมุมแบบระยะสั้นระยะกลางอะไรพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยอัตรา win rate ผมมัน มันโอเค เพราะว่าอะไรนะครับ ต้องบอกว่าผมเคย win rate สูงเพราะว่าในช่วงที่ตลาดมันขาขึ้นเนาะเพราะว่าผมอ่ะไม่ใช่คนโลภคือโอ้จะบอกว่าโลภเดี๋ยวก็กลายเป็นบูลลี่นี่กูกำลังไปแบบว่าก้าวก่ายคนอื่นแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวนะคือบางทีอ่ะเวลาเราวางแผนแบบหุ้นตัวนี้ฉันจะวางกำไรที่ 20%นะครับแต่ว่าเราเห็นอยู่ในกระดานแล้วว่าตอนนี้มันบวกไป
อืม
5 บวกไป 6 แล้วอะนะครับเรามักจะรอตามเป้าหมายเนาะแต่ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ผมเห็นว่า 5% 6%มันคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วผมก็จะขายทันที แล้วผมก็เอากำไรในสิ่งที่ผมเห็นจริง ๆ มานะครับนั่นคือมุมมองผมก็เลยมองว่าอ่ะช่วงนี้ตลาดขาลงมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมเหมือนกันนะครับ
เข้าใจ
เห็นด้วยเห็นด้วย เป็นไงวันนี้พอเปลี่ยนบรรยากาศการคุยแล้วรู้สึกว่าสบายๆขึ้นไหมเออสบายๆเนี่ยผมแบบว่าชิลๆนะครับ มีอะไรผมก็แชร์ฟังได้นะ
มีหุ้นตัวไหนเป็นอันดับหนึ่งในพอร์ตไหมที่เอาหุ้นตัวไหนที่มึงใส่เยอะสุดในพอร์ตอ่ะคุยกัน
Rocket Lab ครับผม แต่ว่าผมพยายามดัน Palantir ให้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่
อืมอืม
นะครับ Rocket Lab ครับ เพราะว่าผมก่อตั้ง Rocket Investment ขึ้นมานะครับ
แล้วมีตัวไหนเก็บไม่สนใจราคาส่วนมากสนเนาะเราไม่ได้ DCA อ่ะ
ใช่ใช่ครับ คือเรา DCA แต่ DCA ตามแนวรับ
อ่ะโอเคจากที่คุยกันส่วนตัวเนาะว่าหุ้นตัวไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากำไรดีที่สุดในที่คุณเคยทำมาช่วง2
อืม
ปีหลังดีกว่า
โอเค ตอบเป็นกำไรทิปแล้วกัน มีทั้งกำไรทิปและกำไรจริง
อืม อ่า
ฮะฮะยิ่งพูดไปเหมือนกูยิ่งโอ้อวดตัวเองนะครับ
อ่ามา
คือ Rocket Lab เนี่ยเป็นหุ้นที่ทำให้ผมได้กำไรจริงเยอะสุดละ
อืม
ส่วนกำไรทิปเนี่ยก็จะมีฮิมนะครับที่ตอนที่ราคามันไปสัก
อืม
50 60 หรือ 70เนี่ยกำไรผมน่าจะบวกไปสัก 150%ได้
อืม
นะครับ แล้วก็ OKLO นะครับ แล้วก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าตัวที่ไออย่าง Tesla จริงๆก็เกือบ 100%นะครับ เพราะว่าทุน Tesla ผมอยู่ที่ 220เอง
อืม
นะครับ ตอนนี้นะครับกลับมาเท่าทุนแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนที่มันเคยไปถึง 400เนาะประมาณนี้เท่าที่นึกออกแล้วกันเนาะเท่าที่นึกออก
ที่ไหนฝนตกไหมช่วงนี้เหมือนเน็ตมันเริ่มแกว่งๆแล้วนะ
<laughs> ไม่กูนึกว่าเป็นคำถามที่ไหนฝนตกไหมคะกลายเป็นเราเป็นรายการพี่สรยุทธ์ละ
อืม
จริงๆใน7หุ้นนางฟ้าเพื่อนชอบตัวไหนกันมากสุด ส่วนตัวผมชอบ Amazon นะ
อืม
ชอบในการลงทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดชอบในฐานะแฟนคลับเนี่ยผมชอบ เทสลาเลย
ผมชอบอเมซอนเพราะว่า service เขาครบวงจรอ่ะใช่
ผมชอบ Amazon เพราะว่าเป็นป่าอย่างนี้ไม่
ไม่มีไม่มี
มีใครตลกกับเราเลย
ผมชอบอเมซอนเพราะกาแฟอร่อยมากครับอ่ะใช่ใช่
กูว่าแล้วนะครับ Amazon ไม่ใช่แค่กาแฟและป่า
อ่ะ
แต่ว่าเป็นหุ้นครบวงจรจริงๆจริงๆโห Amazon เนี่ยผมศึกษามายังไงก็รู้สึกว่าอย่างตอนที่เรากำลังคิดว่าจะเปรียบเทียบหุ้นกันอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่รู้จะเอา Amazon ไปเปรียบเทียบยังไงให้มันตรงๆ เพราะว่าพี่แกอยู่ทั้ง e-commerce พี่แกอยู่ทั้งวิดีโอสตรีมมิ่งพี่แกอยู่ทั้ง
ใช่
cloud
อ่า
เนี่ยกูเทียบไม่ถูกเลย
ชอบบริษัทอย่างนี้นะที่มันไม่ได้ไปแค่สาย tech อย่างเดียวอะ ที่มันมี
แล้วตัวมึงชอบไหม
ชอบชอบที่ไปหลายสายธุรกิจใช่กว้างๆและ
กว้างๆเพราะมึงก็รู้สึกว่ากระจายความเสี่ยง
ใช่แต่ด้านกว้างๆของเขาอ่ะเราสัมผัสเราเคยเห็นเรารู้จักมาหมด
อ๋อ
ถูกไหม
เพราะว่าคุณนิวเนี่ยเขาทำงานสาย IT ใช่ไหมเขาก็เคยใช้
อืม
Cloud AWS
ใช่
เขาก็ค้าขายบน Amazon Web
ใช่
ก็ครบ
แล้วก็มีสตรีมมิ่งดูพระด
ดู แล้วก็
ู
แฮ็กเข้าไปดู Prime
ใช่ดูฟรีก็เฮียแล้ว
ดูฟรี อ๋อโอเค
ถ้า DCA เดือนละ200เหรียญในพอร์ต
โอ้ตกนึกว่า200 บาทตอนแรก
200เหรียญในพอร์ตควรมีหุ้นประมาณกี่ตัวดีครับ
เริ่มต้นใช่ไหมครับถ้าเกิดเริ่มต้นเลยเนี่ยผมแนะนำว่า
อืม
5-10 ตัวก่อน
ทั้งก็ทั้ง
นะครับ
growth และก็ defensive ถูกหรือเปล่า
โอเคผมแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ
อืม
จริง5-10 ตัวก่อนนะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้เนาะจำนวนหุ้นเนี่ยขึ้นกับจำนวนเวลาที่เราดูแลมันได้นะครับเพราะว่าผมบอกเสมอนะหุ้นเนี่ยไม่ควรซื้อแล้วทิ้งเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยติดตามราคาติดตามการข่าวบริษัท
อ่า อ่า อืมอืม
สรุปไตรมาสนะครับพวกนี้คำถามคือเรามีเวลาตามเยอะมากน้อยแค่ไหนผมเลยมักจะให้เริ่มต้นที่
อืม
5-10 ตัวนะครับคือผมอ่ะไม่เคยซื้อหุ้นเยอะนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบถ้าจะซื้อควรจะต้องรู้จักมันประมาณนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็เคยเจอเหมือนกันนะมีนักเรียนนะครับมีนักเรียนที่แบบเรียนจาก
อ่า
Rocket Class อย่างเงี้ยก็แบบพี่ผมถือ30กว่าตัวทำไงดีอย่างเงี้ย
อ่า
คือมันดูไม่ไหวคือหุ้นเนี่ยเวลาเราชอบมากๆก็ซื้อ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 กันนะครับมันก็เลยทำให้แบบเราไม่มีเวลาติดตามเนาะงั้นแปลว่า
อืมอืม
5-10 ตัวก่อนนะครับลองดูว่าเราไหวไหม
อ่ะแล้วสมมติว่าบอกว่าลาออกจากงานมาคือว่างเป็นสายเทรดสายเทรดอย่างเดียว
ไหวแล้วค่อยเพิ่ม เต็ม full time full time
full time เลยจะเอากี่ตัวก็ได้เอาที่บริหารไหว
ถูกต้องครับถูกต้องเอาขึ้นอยู่กับเราเลย
อืมอืม ใช่หุ้น tech จีนช่วงนี้แนวโน้มจะไปทางไหนครับ
หุ้น tech จีนเหรอ
อ่า
หุ้น tech จีนแนวโน้มตอนนี้มีโอกาสเติบโตเพราะว่าเนื่องจากรัฐบาลเขาก็สนับสนุนนะครับแล้วก็เงินตอนนี้ไหลไปเข้าไปจีนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับหุ้นจีนต้องบอกว่า1เดือน
ใช่
one month return เนี่ยโอ้โหแต่ละตัวใหญ่ๆบวกกันแบบ10กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
นะฮะมีใครลงทุนหุ้นจีนอยู่บ้างนะครับอาลีบาบานะครับผมบอกให้อาลีบาบาเนี่ยเขาทำตัวเหมือนบริษัทอะไรรู้ป่ะ
ใช่ อ่า
อเมซอน
อ่าใช่ขายเลยอันเดียวกันเป๊ะเลย
ใช่เขามี อีคอมเมิร์ซ
อ่า
เขามี cloud
อ่า
นะครับแล้วก็ทำตัวเป็นเหมือน Alipay อีกจ่ายตังค์อีกอะไรเงี้ยนะครับต้องบอกว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าพอเราเติบโตมาอย่างเงี้ยแล้วเราศึกษาประวัติศาสตร์แล้วเราดูจริงๆแล้วนะครับทุกประเทศมีคุณลักษณะที่แบบชัดเจนมากนะครับผมเห็นด้วยกับ
อืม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  อืม
CK นะ CK คุณ CK เขาพูดไว้นะแล้วก็ค่อนข้างเห็นด้วยคืออเมริกาเป็นประเทศที่คิดค้นก็เรื่องคือเรื่องจริงอ่ะสังเกตว่าหลายๆอย่างก็มาจากอเมริกาก่อนครับส่วนประเทศจีนเนี่ยคือประเทศที่ก๊อป
อ่า ใช่ใช่ เอามาพัฒนาก๊อปแล้วมาพัฒนาดีกว่า
คือประเทศจีนสนใจแค่ว่ากูทำยังไงก็ได้ให้เหมือนเขาแล้วถูกกว่า
อ่า
เนี่ยคือมันคือเรื่องจริงมันไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะ
ยก อืมอืม
ส่วนประเทศไทยเนี่ยใครใช้ดีไม่ดียังไง กูใช้หมด
อ่าใช่เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกเสี่ยวมี่ของดีครับจริงเสี่ยวมี่ของดีจริง
เห็นปะ
ดีเหี้ยเลย
เสี่ยวอย่างเงี้ยแล้วคุณดูนะเนี่ยผมมานั่งคิดเรื่องอะไรรู้ป่ะนี่ชวนคุยกันขำๆนะเมื่อวานอังคารอ่ะผมพูดถึงเรื่องหุ่นยนต์แล้วหุ่นยนต์เนี่ยจะขึ้นกับชิป NVIDIA ใช่ป่ะ
อืม
แน่นอนว่าหุ่นยนต์ในอนาคตเนี่ยนะครับจะทำงานได้จริงๆอ่ะก็ต้องมาจากชิป NVIDIA นะครับและ NVIDIA ก็น่าจะทำรายได้จากตรงนี้ได้เยอะมากนะแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ป่ะมึงคิดดูนะว่าวันหนึ่งนะหุ่นยนต์แม่งเกิดขึ้นจริง
อืม อ่า
อเมริกาเนี่ยผมเชื่อเลยคิดก่อนได้แน่นอนนะครับชิปเขาทำงานได้แน่นอนเกิดหุ่นยนต์ขึ้นมา1ตัวนะผมบอกเลยไม่เกิน2ปีเดี๋ยวมึงเตรียมเจอหุ่นยนต์จากจีน
อืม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  มันอาจจะไม่ได้เก่งกว่าแต่ถูกกว่าแน่นอน
ใช่แล้วมันจะมาบ้านเราผมเชื่อเลยว่าหุ่นยนต์ตัวแรกที่มันจะอยู่ในบ้านกูเนี่ย
<laughs>
แม่งมันจะไม่ใช่ของอเมริกา
ไม่ใช่
เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะคุณมานั่งคิดดีๆนะอ่ะเทสลาออกรถไฟฟ้ามาล้ำมากนะแต่ก็แบบผมให้เลยเทสลาครองตลาดอยู่ได้มั้งสัก10ปีเจอจีนเข้าไปอย่างเงี้ย BYD
อืมอืม อืม อืม เยอะแยะ
เยอะแล้วเป็นไงอ่ะถูกจนโอ้โห
อืม
เทสลาต้องปรับราคาลงมาแข่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ่นยนต์อ่ะผมบอกเลยเดี๋ยวมึงเกลื่อนเมืองแน่
ใช่ อืม ทำไมพี่ถึงชอบเทสลาอ่าเรียกว่ามันคือ fanboy เทสลาได้เลยดีกว่า
คือผมมาเรียนวิศวกรนะครับผมเป็นวิศวกรนะครับเรียนวิศวะไฟฟ้านะครับแล้วก็ทำโปรเจกต์รถยนต์ไฟฟ้าครับ
อืม
ทุกคนผมทำโปรเจกต์รถยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่ประเทศไทยเนี่ยมีแค่กลุ่มคนน้อยมากๆนะครับที่รู้จักเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าแล้วผมก็เอารถยนต์ไฟฟ้าที่ผมทำเนี่ยไปแข่งที่สิงคโปร์นะครับสมัยที่ผมเรียนนะครับเรียนที่ลาดกระบังนะซึ่งไอตอนที่ผมไปแข่งอ่ะหรือว่าตอนที่ผมพยายามทำรถยนต์ไฟฟ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็พยายามศึกษาหาความรู้จาก
อืมอืม อืม อืม
YouTube
อืม
แล้วก็มีอยู่องค์กรเดียวเท่านั้นนะฮะที่ให้ผมศึกษา
อ่า
ก็คือ Tesla นะครับเพราะนะตอนนั้นน่ะ
อ่า
Tesla เขาเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ย drive หรือว่าตัวมอเตอร์มันขับเคลื่อนยังไงนะครับผมทำตรงนี้ตั้งแต่ปี 2015 และ 2016 นะครับเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า
ถ้าพูดไปแล้วหนูจะตกใจไหมว่า
ใช่ถ้าพูดไปว่าอาชีพพี่คืออะไรแล้วหนูจะตกใจ
พี่ทำอาชีพอะไร
วิศวกรครับ พี่อายุ27เองอะ
<laughs>
มึงก็ไม่รู้ตกใจที่อะไร นะครับทีนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ผมเริ่มรู้จักเทสลานะตอนนั้นแล้วก็ศึกษาแล้วก็แบบหูคุณอีลอนมัสก์นะตอนนั้นเนาะแล้วเขามาทำจรวดผมก็เลยเป็นแฟนคลับเทสลานะครับ
อืมอืม อืมอืมไม่หรอกคนประเภทเดียวกันชอบคนเหมือนกัน
คนบ้า
คนละคนคุณกันเขาชอบคนประเภทเดียวกัน
ใช่ครับนี่คือเหตุผลคือมันที่เล่าไปลึกนะเพราะว่ามันมีความชอบส่วนตัว
ใช่
มากกว่าโมเดลธุรกิจแล้วกันนะสำหรับเทสลานะ
อืมอืม โอเคเหมือน DeepSeek เลยพี่เขียวถึงกับกรี๊ด
อะไร พี่เขียวคือ NVIDIA
อ่าใช่ใช่
ก็คือพอดิฟเหมือนที่เล่าไปนะว่าจีนน่ะสุดท้ายแล้วเขาจะทำออกมาได้คล้ายๆกันและราคาถูกกว่าก็คือเรามี
อืม
ChatGPT ใช่ไหมแล้วนะตอนนี้กลายเป็นว่าเจอ
อืมอืม
DeepSeek เข้าไปต้องบอกว่าในมุมของพวกเราอ่ะ
อืม
อาจจะไม่ได้รู้สึกว่า DeepSeek หรือ ChatGPT หรืออะไรมันจะต่างกันแต่ในมุมของนักพัฒนานึกภาพนะกันเนาะนึกภาพสมมุติแล้วว่าตัวเรามีบริษัทแล้วเราอยากให้บริษัทเราเนี่ยมี AI
อืม
นะครับซึ่ง ChatGPT เขาก็หารายได้จากตรงนี้นะเราต้องเอา AI ที่เราอยากสร้างเนี่ยไปซื้ การใช้งานนะครับเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะครับไปซื้อโทเค็นซื้อการใช้งาน
อืม
ทีนี้เราจะมีเจ้าแล้วว่าเราจะซื้อจากใครที่มันถูกกว่า
อ่า
แต่ก่อนนะ ChatGPT นะครับ Cloud ChatGPT ของ OpenAI นะครับก็เป็นของ
อ่า
Microsoft นั่นแหละ Claude นะครับเป็น Anthropic ก็คือของ
อ่า
Amazon นะครับ Gemini นะฮะของ
อืม
Google นะครับแล้วก็
อืม
Llama หรือ Llama อะไรเนี่ยนะฮะของ Facebook นะครับและล่าสุดเนี่ยก็มีของ
อ่า
DeepSeek
อืม
ให้เรานึกภาพว่าเราเป็นเจ้าของบริษัท ปรากฏว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันแค่นี้
อืม
เนาะแล้วปรากฏว่า DeepSeek เนี่ยจ่ายได้ถูกมากแล้วทำงานได้เท่ากับที่เราต้องการเนี่ยมันคือสิ่งที่มันทำให้ตลาดมันกังวลนะครับว่าทำให้บริษัทต่างๆเขาอาจจะไปเลือก
อืม
DeepSeek มากกว่าจะมาเลือกพวกChatGPT อะไรนะครับถ้าตัดเรื่องประสิทธิภาพโอเคมันอาจจะต่างกันแต่ถ้าเกิดมันตรงตามความต้องการเรามันก็จบไป ไม่ต้องไปซื้อของแพง
อ่า